สูตรดื่มน้ำเร่งการเผาผลาญ ฝากกดหัวใจกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ หนึ่ง ตื่นเช้ามาให้เพื่อนๆดื่มน้ำเลยนะคะ สองแก้วหรือ ห้าร้อย มิลลิลิตร เพราะช่วงที่เราหลับร่างกายเรามีการเผาผลาญไขมัน เผาผลาญจนมาถึงเช้าเลยนะ ถ้าเราดื่มน้ำช่วงนี้ก็จะเร่งการเผาผลาญไขมันได้ดีมากยิ่งขึ้น สอง ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนมื้ออาหารเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงนะคะ จะทำให้เราอ่ะอิ่มนานขึ้น ถ้าหลังอาหารเราดื่มน้ำมากนะคะ ก็จะเจือจางน้ำย่อย ทำให้การย่อยอาหารของเราเป็นไปได้ไม่ดี ก็จะทำให้ลดน้ำหนักยาก ควรเว้นไปสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็ดื่มอีกหนึ่งแก้วนะคะ สาม ในระหว่างวันเนี่ยให้เราจิบน้ำเรื่อยๆนะคะ จะได้กระตุ้นการเผาผลาญได้เรื่อยๆเลย ทั้งวันเนี่ยดื่มให้ได้ ถ้าผู้หญิงนะคะ สองจุดเจ็ด ลิตร ผู้ชายก็ สามจุดเจ็ด ลิตร แต่ถ้าเรามีกิจกรรมเพิ่ม หรือว่าไปเจอแดดเจอความร้อนเสียเสียเหงื่อมากนะคะ ก็ดื่มเพิ่มขึ้นได้เลยค่ะ